สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง กะข้างฮั้วข้างสวนเฮานี่แหละเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดฮั้วเนาะพี่น้อง บางคนก็ อาจเฮ็ดบ่เป็นเนาะบางคนก็ฮู้จักแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน เบิ่งไปนำกันพี่น้อง นี่มาเบิ่ง ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้อง
ก็คือขุดนี่แหละเนาะพี่น้อง
ขุดขุมพี่น้อง
ขุดขุมนี่แหละขั้นตอนแรกก็คือ
<laughs> นี่
ขุดขุมเนาะเพื่อที่เอาลักหัวไปทางเนาะ
เอาตามความต้องการพี่น้องถ้ารักใหญ่ก็ขุดใหญ่เนาะ
ง่าย
นี่
น้อยขุดน้อย
แต่ว่าความทนนี่ ถ้ารักใหญ่ๆเท่าไหร่ยิ่งดีพี่น้อง
แน่น
รักซ้ำนี้นี่ หน้าซาวนี่เนาะ ประมาณ20 ปีนี่บ่หลุดพี่น้อง
เอาดีมนุษย์ เจ้าหน้าเจ้าหลังเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> หรือว่าไผ่บ่มีไม้ก็ ไม้เนื้ออ่อนก็ได้พี่น้องแต่ว่ากุ้มได้2-3 ปีเนาะ
แอน
นี่หลังจากนั้นเขาขุดแล้วเขาก็ย่อรักขึ้นเลยพี่น้อง
ลอยขึ้นมาเนาะนี่
รักนี่ตัดประมาณ1.80 เมตรเนาะ
งอขึ้นมาแล้วก็ ตับเด็กข้างลงนี่เนาะนี่
ชุบลงเลย <laughs> โอ้
นี่เนาะขั้นตอนเห็ดหัว
เอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ยากเห็ดหัวนะเมื่อย
<laughs>
บ่ยากเห็ดหัวนะเมื่อย
ตัวนี้คือเห็ดลัดทั้งห้วยพี่น้อง
นี่รักไงวะนี่แต่คุมน้อยๆ
มาเบิ่งเนาะขุดคุมน้อยๆพี่น้องบ่ได้เอาลักมาเฮียงเนาะขุดไปก่อน
แปลง
มันลดยากเนาะได้แปลง
แปลงใหม่เนาะนี่คือรักบ่หลุมเนาะนี่
ลักใหญ่เองเนาะ
รักใหญ่กว่าคุมเลยได้แปลงใหม่เนาะขุดใหม่ แล้วก็บ่เป็นหยังขุดตื้มอีกเล็กๆน้อยๆนี่แหละขั้นตอนแรกของการเฮ็ดหัว เดี๋ยว
คือขุด
คือขุดเดี๋ยวอัน อื่น ขั้นตอนนิ่ง
นิ่
มานิ่งน้ำ
งน้ำเนาะ
ดึงน้ำดึงน้ำลากเข่ง ให้น้ำเข่งอย่างชั้นอย่างที่นะเข่งน้ำ
ว่าสิดึงมีวิธีแนวใดเนาะพี่น้องว่า
เห็นได้แล้วใด
ดึงง่ายหรือดึงยากเนาะบางคนบ่จักก็อาจจะเฮ็ดยากๆน้อยๆนึงเนาะ
แม่น
แต่ว่าบางคนก็มีวิธีของไผของมันเนาะ
แม่น นี่แหละ
เอามาเบิ่งเพิ่นเอาลงรักนี่ก่อน โอ้สิปั๊มได้บ่บาดนี้ผู้เดียว
บอย ไอ้ดอกมันสั่น
มันสั่น
นี่เนาะขึ้นมาแล้ว บ้าเอาสูงกว่าน้อยหนึ่ง
<laughs>
จะไปได้บ่ล่ะนี่
ตัดแบบ อันนี้ตัดแบบบ่ได้แทกเนาะนี่ครับ
เนาะนี่คือที่บอกเทคนิคง่ายๆคือ ไม้ง่ายเนาะคือไม้นี่ทำเฮาแล้วนี่น้ำหนักไม้นี่ถือว่า
แมน
หนักเติบเลยเฮาสิมาบอกวิธีคือ เอาไม้ไปแบบที่ โบเรน
บ่ได้ย่อเบิดบ่
ออกแห้งหลายบริโยนัก ก็คือนี่
ไหนลองเฮ็ดให้เบิ่งดู
เอาขาเฮายืนตรงๆ อันนี้
ท่านี้เนาะ
คือนี่เอาขามาห้องนี่ ขาห้องใส่กับไม้นี่เนาะ
เสลียงไปแบบนั้นเนาะน้อยหนึง
เสลียง แล้วเขาก็กอดไม้มาปุ๊บ เนบใส่ขา
เอาไม้เต็กใส่ขา
แนบใส่ขาแล้วกอดไม้คือดึงไป จึก
โอ้
นี่เทคนิคง่ายๆเลยแล้วเขาก็เฮ็ดอีกขั้นตอนเดิม คือเอาไม้งัดขาปุ๊บ จบปั๊บนี่
ซึบ โอ้ยง่ายพี่น้อง
easy ง่ายเทคนิคง่ายๆไม้ใหญ่ก็สามารถเอาไปได้
เทคนิคง่ายๆโอ้ พี่น้องบางคนเพิ่นว่าผู้เป็นแล้วเพิ่นว่าโอ้ยภาษาเฮ็ดหัวก็มาอัดคลิปให้เบิ่งเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้มันก็
นี่แหละเนาะเบิ่งคำคลายเครียด
มีหลายวิธีเนาะพี่น้อง คลายเครียด
แล้วก็มีเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันเนาะ
นั่นแหละ
สามารถเอาไปนำใช้ได้
เดี๋ยวมื้ออื่น
มื้ออื่นสิเน่งให้เบิ่ง
มันเบิ่งวิธีเฮาเน่งน้ำเนาะว่ามันสิง่ายสิยากปานใดเนาะ
วิธีเน่งน้ำเท่าไหร่ ไปหาว่ากันจังสั้นเด้
<laughs> เอาพี่น้องต่อเนาะ
ต่อ
มาต่อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่น ได้พังลักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ต่อไปกับขั้นตอนนิ่งน้ำแล้วก็ตอกเนาะ สำหรับตัวนี้แม่นเฮาได้ตอกไปแน่แล้วเนาะนี่ ใส่3ห้าวพี่น้อง3ห้าวเนาะ ถ้าใส่4ห้าวก็ สิเน้นนาแล้วก็สิที่กว่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีนิ่งน้ำพี่เนาะวิธีตอกเนาะ
แบบง่ายๆเนาะผู้เดียวก็เฮ็ดได้ ถ้าว่ามีผู้เดียวเนาะเอาบ่มีผู้ช่วยก็คือ
ถ้าลองเบิ่งเนาะวิธีนี้เพิ่นว่าผู้เดียวก็
ผู้เดียวก็เฮ็ดได้แบบง่ายๆเนาะ
ตอกได้เนาะ
สบายคือแต่ว่าเราต้องมี คนตีสองอันเนาะ
ต้องมีคนตี2อันอ่ะลองเฮ็ดให้เบิ่งดู
คือเอาคนตีอันหนึ่งเนาะมาซบเขานี่
นี่เนาะเฮาดึงเข่งพอประมาณแล้วเนาะ
แล้วก็ ครึ่งๆพอประมาณแล้วเราก็มา ซบเขานี่นะครับก็กึบ
นี่
ล็อกไว้ ดึงมา ดึงมา แล้วก็ล็อกไว้เลยเนาะนี่
เอาแข้งล็อกไว้เลยเนาะ
แม่น
งัดไว้เลย
เราก็มาตอกมา ซึ่งผู้เดียวก็สามารถเห็นได้เนาะ
แม่น
นี่ เอามาตอกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ ตอกไล่ไล่ไล่ไปเลย
ปลดออกเนาะ สังเกตว่าตอกแล้วปลดออกได้เลยเนาะนี่
แมนโคตรออกเลย
ผู้เดียวก็สามารถนิ่งได้พี่น้อง
แมนง่ายๆ นี่เลยเนาะ
อยากได้เข่งแห้งส่ำใดแม่น
ดึงเอา
ดึงเงาเนาะอันนี้เข่งแห้งแล้วนี่เนาะเพราะว่าเนื้อที่มันบ่หาบเนาะ
แล้วก็เจ็บ
มันเนื้อที่มันต่ำลงทั้งปุ่นเนาะมันก็เลยติดดินตัวนี้เอาดึงขึ้นมันก็เข่งเองเนาะ
แมนเขาก็ตอกดึงไปดึงไปไล่ขึ้นไล่ขึ้นนี่เขาก็ดึงขึ้นมา เขาก็จึงตอก ใช่แล้วก็ตอกนั่นคือ ตอกแล้วตอกเข้าข้อโลดนะมันจึงแน่นดี
ถอกเขาคอเลย
เวลาหมูสีมาหลักของเขากับมันฉีถอนยาก เอา ตอกเข้าข้อเลย นี่มันสีบุมีหัวตะปูโผล่มามันสีงัดยาก เวลาที่เขาสีงัดนี่เวลาที่เขาสีมาอันหลักงัดเอานี่มันสีงัดบ่ได้เพราะ
นี่เนาะ มีแต่เขาสิตัดลูกเดียวเนาะ
คันเขาตอกเขาข้อ แมน คันเขาตอกทบเลยมันสามารถงัด
งัดง่าย
หัวตะปูง่ายมันเอาง่ายเดี๋ยวที่เขาข้อนี่ยาก ขนาดตัวเองก็ยังมาฮื้อก็ยังติดคุกไปแล้ว
<laughs> แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งเด้อพี่น้อง สำหรับ เทคนิคตัวนี้มัน เฮาสามารถนิ่งได้แบบว่า
ระยะจ้อเขาเห็นไปสิ ระยะจ้อ
ระยะจ้อระยะสั้นเนาะอันนี้ถือว่ามันคดเนาะ
หัวเฮามันซื่อเนาะเฮ็ดหัวนี่ซื่อจึดเลยนี่ คือสามารถเฮาเน่งเทื่อละโค้งเนาะคือแบบ
แม่น
ความยาวนะเฮาเน่งบาดเดียวนี่ น้ำมักจับนี่โค้งนึงนี่เฮาสิใส่ เสื้อกาบดึงเอาแล้วเฮาตอกทีเดียวเลยจบ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ ไปฮอด ทางนั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบางทีก็บ่เข้าใจนะ สำหรับตัวนี้แม่น ระยะสั้นหรือว่าระยะจ้อแบบว่ามันโค้งมันคดเนาะพี่น้อง
หัวบ่ซื่อ
เพราะว่าบ่ซื่อเฮาก็พังไปโลดเนาะพังแบบบ่ได้นิ่งเพียกได้เว้นห้องเว้นหยังเนี่ยพี่น้อง <laughs>
เอาคร่าวๆนะ แบบพังบ่ได้ซีเรียสเนาะ
พังไปโลดเนาะ
พังไปเลย
บ่ได้มีเพียกมีหยัง แต่ว่าตัวนี้มันก็ดินเฮาคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าทางนี้มันเป็นห้วยเนาะเฮาเฮ็ดกันงัวกันควายซื่อเนาะ
คันเฮ็ดยับลงไปหลายนะดินมันเจือนเข้ามาแล้วนี่ก็เลยเฮ็ดดิน
แม่น <laughs> ยันหัวลงน้ำเนาะเลยเฮ็ดขึ้นมาไกลเติบ เอาพอประมาณเนาะพอได้กันงัวกันควายเนาะ เอาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปวิธีที่2เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งต่อเลยเนาะ สำหรับขั้นตอนตัวนี้มันประมาณนี้เนาะ มาต่อสำหรับ วิธีที่2พี่น้อง มาเบิ่งเนาะอันนี้คือ เวลาเฮา นิ่ง เบิดก้อเลยเนาะนี่ มันสิยาวแฮงเนาะ เอามาเบิ่งวิธี แบบง่ายๆพี่น้อง ผู้เดียวก็สามารถเฮ็ดได้คือกันอันนี้ก็พี่น้อง
แม่เดียวก็สามารถเฮ็ดได้กันเนาะวิธีนี้ก็ เอาใช้สายกาบดึงเนาะวิธีนี้ให้ง่ายสุดวิธีนี้
ง่ายสุด
คือเฮาดึงให้มันเข่งไว้เนาะแล้วเฮาจึงไปตอกทีหลังนี่
นี่
อยากได้เข่งอยากได้อันนั่นสบายก็ดึงเอานี่เนาะ เอาดึงก้าวมันเข่งตามระดับเฮาที่ต้องการแล้วเฮาก็พอ
เอาพอประมาณเนาะ
แล้วก็ไปเลาะตอกเนาะบัด
แต่ว่าสำหรับ เรียกว่าไผที่ว่าหัวซื่อๆนะพี่น้องมันสิง่ายแฮงเนาะ
แม่น แต่นี่หัวเฮานี่ถือว่า โคตรบ่ซื่อเลย
สำหรับไผที่ว่าบ่มีหม่องผูกสายกะไว้แบบนั้นเนาะเฮาก็สามารถเอาละขั้วหรือว่าเอาไม้มาจ้ายลักขั้วเลยนี่เนาะ
ลักต่อลักคันเฮาบ่จ่ายมันก็
นี่
สิบ่อยู่เนาะมันสิล้มหัวแล้วหัวเฮามันบ่แน่
จ้ายลักตัวนี้เนาะสำหรับไว้ดึงกาบตัวนั้น แล้วก็จ้ายอีกลักนี้มาใส่นี่ สำหรับไว้ตอกเล็กตัวนี้ ระยะดึงกาบเป็นประมาณนี้
ลักษณะแล้วเบิ่งคือสิเข่งแห้งแล้ว
ตอนนี้เข่งเกินเพราะว่ามันตอนนี้เขาอยู่ลุบห้องพอดี
มันสิเฮ็ดยากเนาะเฮ็ดหัวแบบนี้ บ่ง่ายคือเฮาเฮ็ดบ่อนซื่อๆเพียงๆนะ
ถ้าเนื้อที่ห้ามๆเนี่ยเฮ็ดสบายเนาะ
หัวมันเกาะบ่ซั่นน่ะเนาะ
บ่ได้เกาะ วิธีนี้ง่ายสุดพี่น้องวิธีนี้ถ้าเนื้อที่เฮาอำนวยเนาะ เฮาดึงเทื่อละก้อเลยเนาะ แล้วก็ เลาะตอกอย่างเดียวเนาะ สิง่ายแฮงเนาะ คือวิธีนี้ก็สิเข่งแฮงเนาะเข่งหลายกว่าเอาอันคอนตีดึงเนาะ
เย็บ เย็บ
อันนี้ก็คือเฮาสิดึงลงมาใส่เนาะ
เข่งบ่เข่งก็เบิ่งเอาเนี่ยดึงจนบ่ไปแล้ว
บ่เข่งเกินบ่ ย่านเอาอีกบ่
เรื่องว่า
เพื่อเฮาคุมลงมานี่เด้
เดี๋ยวงานใหม่ก่อน
เข่งเกิดเนาะเดี๋ยวยาลงมาอีก <laughs> นี่แหละพี่น้องเอาเสื้อกล้ามนี่อยากได้เข่งส่ำใดก็ได้เนาะเข่งจนขาดเลยก็ได้ ประมาณนี้แหละ
ปรับได้ตามใจชอบ
สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้มันสำหรับ ทาง FC เพิ่นขอมาเนาะว่าเพิ่นอยากให้ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเฮ็ดฮั้วให้เบิ่งแหน่เพราะว่า นี่ก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะสิประมาณนี้ถ้าเบิ่ง ตอนตอกแล้วเนาะพี่น้องสิเป็นจั่งใดสำหรับเนื้อที่ก็ มันบ่เพียงแหล้วเนาะ เฮ็ดไปตามเนื้อที่เนาะ เบิ่งตอนตอกแล้วพี่น้อง นี่เด้ฮั้วเฮาก็ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเนาะนี่
ไอ้มาชนแน่ไอ้มาชนแน่นี่เงาเป้านี่ เป้าไม้ไม่พุ่งชนแน่มาชนแน่เงาเป้าเนี่ยกันคอสิมาหย่อไปนะ
<laughs> ฮะส้มตอน แล้วเหรอเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เซ็ตเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่3ฮาวเนาะ ต่ำนิดหน่อยหนึ่ง ก็น่าสิ ความบ่ได้ดอกเนาะ เกือบเพียงเอิกแล้วเนาะ มาเบิ่งทั้งห้องพี่น้อง ทั้งห้องนี่เฮาสิเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง คือ ทั้งร่มนี่สิใส่ไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเวลายามฝนยามน้ำมา มันสิเอาขี้เหงื่อมาใส่น้ำเฮาเนาะเดี๋ยวน้ำเฮาสิขาดเนาะ เฮ็ดแบบนี้เฮาสามารถเปลี่ยนได้เนาะไม้เฮาเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วเนาะ เรียบที่เรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้ละหน้าตาก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่ยากบ่ซับซ้อนเนาะ ไผก็เฮ็ดได้เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะ ถ้ามักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราเนี่ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกเนาะ